ข้อควรรู้ก่อนรับลูกบุญธรรม คุณสมบัติผู้ขอรับเด็กเป็นลูกบุญธรรม อายุไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปี ไม่เข้าข้อห้ามเป็นพ่อแม่บุญธรรม แก่กว่าเด็กไม่น้อยกว่า สิบห้า ปี ข้อห้ามเป็นพ่อแม่บุญธรรม พ่อแม่แท้ๆ ทำหนังสือระบุชื่อ ห้ามไม่ให้เป็นผู้ปกครองเด็ก พฤติกรรมไม่เหมาะสมที่จะเป็นผู้ปกครองเด็กหรือดูแลทรัพย์สิน ศาลสั่งเป็นคนล้มละลาย เป็นคนไร้หรือเสมือนไร้ความสามารถ เคยมีคดีในศาลกับเด็กหรือครอบครัวของเด็ก ติดต่อปรึกษาทนายเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook สำนักงานกฎหมาย ดอกเตอร์ Disavorabuthlaw